สวัสดีแฟนเพจรถบ้านนายหัวนะครับผมนะฮะวันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี 2010 นะครับเครื่อง 2,500 นะครับ 2.5 นะครับ 2.5 เป็นตัว Prerunner นะครับนะฮะเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนครับ พื้นที่แคบนะครับนะฮะ เดี๋ยวเอาเท่าที่ได้นะครับผม นะฮะจะไปกันช้าๆเลยแล้วกันนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวมีเก็บงานสีมาให้บ้างนะครับ ในส่วนของกันชน นะครับ นะฮะ สวยนิ่งแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับ ขาวโบ้เลยนะ ท่านที่สนใจนะครับ มองหาตัว Toyota Hilux Vigo โฉมนี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะฮะ ในปี 2010 นะครับผม Prerunner นะครับ ยางเป็นยางโยโกนะครับ ปี 19 นะครับ แม็กเป็นแม็กของ Revo นะครับผมนะฮะแม็ก 17 นิ้ว นะครับ กิบกิบนะครับกันชนตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนะฮะกันชนตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลย นะฮะไม่ต้องร้องขอกันเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกันให้เลยนะครับ นะฮะคันนี้เป็นตัว 2.5e นะครับ ตัวกลาง ครับ 2.5e ตัวกลางนะครับผม สีขาวโบ๊ะสวยงามสวยมากนะครับนะฮะ มีเวทการ์ดมาให้ด้วยนะครับ liner เป็นของ Toyota ด้วย นะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะครับนะฮะกับบันไดข้างมีมาให้นะครับเดิมๆติดรถ นะครับ สีขาวนะครับ สกู๊ปดักลมนะครับเป็นในรุ่นของ Vigo นะฮะสกู๊ปก็จะเล็กกว่าตัวของแชมป์หน่อยนึงนะครับในปี 10 นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ นะฮะ โดยรวมๆแล้วสวยเลยครับนี่ฮะดอกยางยังลึกๆนะครับผม นะฮะดอกยางยังลึกๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันครับผม ภายในนะครับ ภายในสภาพเดิมๆนะฮะรถใช้งานนะครับ 2010 นะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ มีติดเครื่องเสียงมาให้นะครับ มี power amp มาให้มีปรีมาให้ นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สีครีมนะครับ ภายในก็สีครีมนะครับผม นะฮะดูเพดานนะครับ มีเจอมาบ้างนะครับ ผมเป็นรถบ้านนะฮะรถบ้านนะฮะ รถบ้านนะครับผมนะฮะ เบาะหนังซ่อมแซมให้แล้วนะครับเบาะหนังซ่อมแซมให้นะครับ ตึงๆเลย นะครับ สวยงามมากนะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เดี๋ยวผม คันนี้มาอยู่ที่ 250,950 นะครับ ก็ตามอายุครับใช้งานปกติครับนะฮะ ไม่มาเท่าไหนก็ขายเท่านั้นนะครับ 200,000 กว่ากิโลก็ขาย 200,000 กว่า นะครับ ที่วางแก้วครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับ ไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับออโต้เฉพาะคนขับ นะฮะ เบาะธรรมดานะครับปรับธรรมดา นะครับ ดูประตูข้างๆนะครับ รอย เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ ด้านขวาครับ เดี๋ยวดูตรงแถว2นะครับ มีล็อกเด็ก นะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับผม เดิมๆครับเดิมๆเลย นะฮะ ตรงนี้หนังบุนะครับผนังข้าง นะฮะ เดิมๆนะฮะเบาะเราซ่อมให้แล้วนะครับผมเป็นสีเบจสีน้ำตาลเลยครับ นะฮะเบาะไม่มีขาด นะฮะ ตรงนี้รู้สึกจะปรับเบาะได้ ภายในเดิมๆครับ ดูในส่วนของ หลังคาเก๋งนะครับ ส่วนของด้านล่าง นะครับเลขคัสซีชัดเจน นะครับ ดูล้อครับ ล้อของรีโว ให้ดูลึกๆเลยให้ดูข้างล่างด้วย นะครับ ยางไหลมีให้ นะครับ นี่คือข้างล่าง อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อ ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง D4D นะครับ 2,500 cc นะครับผม143 แรงม้า ครับ ดูหมุดดูน็อตนะครับผม ดูสภาพข้างหน้านะครับ ลงเป็นอาร์คให้มีอยู่นะฮะ สัญลักษณ์โตโยต้านะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เดินรอบนิ่งนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากให้เห็น นะครับ สัญลักษณ์เลขคันหน้านะครับผม สัญลักษณ์ตัว L นะครับแผ่นเพลทนะครับยังอยู่ นะครับ ระบุเดือนสิงหาปี 10 นะครับ สิงหาปี 10 คันนี้เปลี่ยนสายพาน timing มาแล้วนะครับ ตอน 150,000 กิโลนะครับ ตอนนี้ลด 250,000 นะครับ ดูคานล่างนะครับผม คานล่าง เดิมๆครับ ดูคานบนนะครับเม็ดอาร์คนะฮะยังอยู่นะเห็นชัดเลย นะครับผม เสียงเครื่องเดินดีครับ เสียงเครื่องดีระดับน้ำหล่อเย็น นะครับ ระดับน้ำมัน power นะครับแอร์ทำงานปกตินะครับผม วีโก้จะเป็นโฉมหน้านี้เลยฮะ VN Turbo นะฮะ หากท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือจะโทรก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทร 093-269-9898 นะครับ 093-269-9898 นะครับ เดี๋ยวมาสรุปจบกันครับ คันนี้เนี่ยเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา 355,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 355,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 บาทนะครับ นะฮะผ่อนประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถที่เป็นเจ้าตลาดนะครับ แล้วก็ได้ Prerunner ตัวยกสูงของโตโยต้าด้วยครับอันนี้ยังไงก็คุ้มแน่นอนครับ เป็น รถกึ่งกึ่งครอบครัวนะครับ แล้วก็สามารถบรรทุกได้ด้วยนะฮะโฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมที่ค่อนข้างจะหากันหน่อยนะครับผมนะฮะ ท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะครับ 093269 นะครับ 9898 นะฮะ 0932699898 นะครับ 2.5G Prerunner นะครับผม นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไปคำว่าที่กระดิ่งทั้งหมดนะครับ ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตรายการรถเข้าใหม่นะครับ รถดีรถคุณภาพสวย รถราคาถูกนะครับ ในช่องรถบ้านนายหัว นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม